ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์และก็อาจารย์ดารานงามศรีโรจนกุลนะคะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีตุลลัคนาราศีกุล ลัคนาราศีตุลนะคะ เมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูดาวพระมฤตยูตอนนี้เราไปคุยถึงสิ่งดีๆนะคะ ดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ ทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสัชชะภพที่สามและก็เจ้าเรือน อริภพที่หกตอนนี้โคจรไปสถิตร่วมกับดาวพระมฤตยูที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพมรณะ จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ก็ตอนนี้ครับก็ท่านก็จะต้อง เรียกว่าแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะครับแต่ต้องบอกว่าจากแสงของดาวที่พฤหัสกับศุกร์เนี่ยสลับเรือนเกษตรกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่พฤหัสนั้นเดินหน้าเนี่ยก็จะ ฟื้นพลังให้กับดาวศุกร์ได้ประมาณหนึ่งเหมือนปริวัติเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำให้เหมือนกับดาวพฤหัส ดีขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า คนลัคนาตุลนะครับอยู่เฉยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะเรียกว่าปัญหาทุกอย่างจะจบด้วยตัวเอง
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
รอให้ฟ้าเข้าข้างเราฟ้าเปิดใช่ครับ
เปิด ค่ะ ค่ะ
ช่วงประมาณ สิบสาม พฤษภา
ค่ะ
นะครับเมื่อวันนี้ที่รอคอยก็คือพฤหัสยกเข้าสู่ภพ สุภะนะครับ
สุภะค่ะ
นะครับก็กำลังจะวิ่งเข้าจุดสูงสุดของของ ของอ่าของแรงสูงสุดที่จะวิ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดอยู่อูฐนะครับ
ชะตา ค่ะ ค่ะ
อยู่ปลายปีเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างเนี่ยแต่แน่นอนว่าก็จะมีพฤหัสที่ก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยเริ่มนะครับดีขึ้นตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะครับจนถึงปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวพระราหูเข้ามาอยู่ภพปุตตะ นะท่านก็จะเริ่มเสี่ยงหรือชอบอยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พระราหูพระรหัสอยู่ตรงนี้นะครับถ้าพระรหัสไม่เสื่อมประจำปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะได้พลังงานอยู่เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้เจ็บป่วยอะไรก็จะเริ่มดีขึ้นครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
พฤหัสเนี่ยตอนนี้ภพมรณะจะเกิดอะไรขึ้นยังไงคะอาจารย์อาจารย์ดาวันอยากเสริมอะไรคะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมาคนตุลเนี่ยก็ต้องเจอนะคะในเรื่องราวของทั้งผู้ใหญ่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะคะ เจ้านายผู้ใหญ่อาจจะเพ่งโทษนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องเพื่อนฝูงการงานต่างๆ อาจจะเกิดปัญหานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสเป็นแปดแก่ลัคนาเขาก็เรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
เช่นกันนะคะต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกสักนิดเดียวนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรย้ายราศีอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ค่ะ
ในช่วง สิบสาม พฤษภาคมไปเป็นจังหวะที่ดีนะคะ
ค่ะ
ท่านจะมีโอกาสเรียกว่าวิถีชีวิตของท่านเนี่ยจะมีการจัดระบบที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าภพสุภะเนี่ยเป็นภพแห่งวิถีชีวิตนะคะ
ค่ะ
การดำเนินชีวิตนะคะ
ค่ะ
และคนตุลเนี่ยยังมีจังหวะที่ดีนะคะ ภพที่เก้าเนี่ยเรียกว่าได้ธรรมเกณฑ์อาจจะมีโอกาสเข้าเข้าวัด
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติธรรมนะคะช่วยเรียกว่าส่งเสริมดวงชะตา
ค่ะ ค่ะ
และในช่วงนะคะเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรนะคะเขาเรียกว่าโคจรเสริฐนะคะเดินเร็วเข้าไปที่ราศีกรกฎนะคะเรียกว่าเป็นภพกัมมะเพราะฉะนั้นคนตุลมีโอกาสที่จะได้งานดีๆนะคะได้ลูกค้ารายใหญ่ๆนะคะติดต่อเข้ามานะคะจนถึงวันที่นะคะสองตุเอ่อเริ่มสองตุลาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเป็นจังหวะที่ดีของคนตุลในปีนี้แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ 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 เรียกว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกภพมรณะ มรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงความเสียหาย
ค่ะ
การแปรสภาพ เพราะฉะนั้นรอให้ดาวพฤหัสเนื่องจากเป็นพินทุบาทเมื่อสักครู่ก็ที่บอกว่าระวิภูมิทั้งโสรา ระวิเสาเพ่งเล็งเล็กเสาเพ่งเล็งแล้วเล็กเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะคะ
เล็งลัก แก่ราหูเล่า
เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสตกในภพมรณะ ก็ช่วงนี้เรียกว่าไม่ค่อยมีกำลังนะคะ
ผมว่าก็หมั่นทำบุญนะครับ
อ่าเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศล ปล่อยปลาปล่อยนก
ครับ
ทำบุญเกี่ยวกับธรรมะ
ครับ
อ่าแล้วก็อะไรบ้างคะอาจารย์ดาวันอาจารย์วันไปทำอยู่บ่อย
ค่ะ ค่ะก็มีในเรื่องนะคะดาวพฤหัสนะคะตกมรณะพฤหัสคือวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะสถานเขาเรียกว่ามูลนิธิก็ได้นะคะโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยอนาถาโรงพยาบาลสงฆ์นะคะวัดขาดแคลนโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะสถานปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยนะคะคนตุลเนี่ยสามารถที่จะร่วมนะคะบริจาคนะคะแล้วก็ไปร่วมปฏิบัติธรรมเป็นการแก้เคล็ดที่ดีมากค่ะ
ค่ะ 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 อ่าเรียกว่าการทอนดวงทำให้ถูกโฉลกถูกชะตาแล้วก็เสียเงินก็ไม่เยอะแล้วก็เรียกว่าตามกำลังนะคะทำแล้วก็จะดีเป็นสิริมงคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะพฤหัส
ได้ครับ ครับก็ผมอยากเสริมพอดีเลยอาจารย์
มีไหมคะ
คุณอ่านใจได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> ก็คือการให้ทานก็ดีครับ
ค่ะ
รักษาศีล
ค่ะ
นะครับ อย่าผิดศีลเลยเนี่ยเป็นการรักษาที่ง่ายมาก
ค่ะ
แล้วก็ภาวนา
ค่ะ
นะครับ บางท่านให้แต่ทานดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าภาวนาก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ได้สูงสุดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็คือช่วยได้ดีที่สุด
ค่ะดีที่สุด
ได้ ได้บุญชัดเจนมาก
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าเรือน เจ้าเรือนของกรม เอ่อ เขาเรียกว่าพ่อแม่คือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์เนี่ยนะครับ คือเจ้าเรือน
ค่ะ
เอ่อ ลาภะกับกัมมะของท่านเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าทำแล้วเนี่ยงานท่านก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ บางทีไปถวายพวก เอ่อ ข้าวสารน้ำดื่มหรือการดูแลแม่เนี่ยครับ
ค่ะ
ด้วยอาหารที่เป็นดาวจันทร์เนี่ย
ค่ะ
ของเหลวหรือว่าพวกน้ำต่างๆก็ดีครับ
อ่าเป็นน้ำค่ะ
ช่วยได้เยอะครับ
อ่าเรียกว่าจะดีมากจะ
ครับ
จันทวันมีเวลาหนึ่งนาทีเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ในเรื่องของดาวอังคารก็มีปัญหาอยู่ของคนตุลนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องนะคะปัตตนิของท่านแล้วก็ดาวการเงินของท่านในช่วงนี้ให้อดทนหน่อยนะคะก็มีรายจ่ายนะคะจนกว่าดาวพระอังคารจะเดินหน้าเป็นปกตินะคะเรียกว่ายาวนานนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือวันที่เก้านั่นเองและเดินหน้าในราศีกรกฎก็คือช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายมากหน่อยฉะนั้นกลางปีไปคนตุลมีโอกาสรับทรัพย์โชคลาภมาจากบุตรบริวารค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นรอเดือนตุลาคมนะคะ เรียกว่ารอให้ดาวให้ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยเนี่ยไปสถิตอยู่ภพสุภะเดือนพฤษภา
กรรมะ
พฤษภาหลังจากนั้นก็ดาวพฤหัสก็จะยิ่งให้คุณมากยิ่งขึ้นอ่านะคะ
ใช่ค่ะ
เสียดายจังเลยอาจารย์วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็อาจารย์ดารวานงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูแล้วก็อาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์แล้วก็ดิฉันนะคะดรวรรธิดาสงขาวก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสอนภูมิและก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญญูพุทธเรือนนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสามได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขโดยเฉพาะวันนี้นะคะ ให้ร่ำรวยเฮงๆมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสามขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ